Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall.
สวัสดีครับ ช่างแป๊ะแสงจันทร์นะครับผมก็ กับสวัสดีพี่น้องชาวปืนยิงปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็ บ่ายๆเย็นๆนะครับสำหรับวันอาทิตย์นะฮะ วันที่หลายๆท่านก็ น่าจะเริ่มกลับกันแล้วนะฮะหรือว่า <laughs> กำลังอยู่หมายกันอยู่นะครับผม ขออนุญาตส่งงานครับผมวันนี้ก็มี ชุดเล็กนะฮะชุดเล็กมินิคอมโบนะฮะ มาให้ชมกันเนาะ เป็นงานท้ายไม้สักรางไม้ประดู่นะครับผม นี่เลยครับสเต็ปตัวนี้ครับ ปึ๊บนะฮะ รางนี่ยาว110นะครับ110เซน110เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็ เป็นปีก45เซนนะครับปีกโรลเลอร์ค้างคาวนอกนะฮะ เนี่ยฮะเสริมยางได้นะครับผมเสริมยางได้2คู่นะฮะ ปั๊บสเต็ปประมาณนี้ครับผมช่วงชักนะครับตัวนี้มินิมินิเลย พี่แกบอกว่าจะใส่ในรถเก๋งนะฮะ ก็สบายๆครับผมยาวรวมประมาณ140 141ประมาณนี้นะฮะ ทิ้งปลายนะครับตัวนี้ ทิ้งปลายตรงนี้ประมาณ30เซน นะครับส่วนช่วงชักนะครับจากเชือกปีกโรลเลอร์ตรงนี้นะครับมาถึงกล่องไกเลยนะครับอยู่ที่66นะฮะอยู่ที่66เซนนะครับผม ก็ตัวนี้ผมตัดยางไปให้ที่21เซนนะฮะตัดยางไป21เซนนะครับเผื่อไว้เผื่อว่า ถ้าดึงไหวก็ตัดออกอีกก็ได้นะฮะ ก็เผื่อไว้ก่อนดึงนิ่มๆนะฮะ ตัดสัก19หรือว่า20นะฮะก็ได้นะครับผมแต่ลองยิงแบบนี้ดูก่อนนะครับผม วันนี้ก็จะมา นี่เลย นะฮะยิงขวดนี้นะฮะเราจะมา test ระบบกัน จริงๆผมก็ test ไปแล้วนะฮะก่อนทำสีนะครับผม ให้ดู step งานนะครับตัวนี้ก็เป็น กำคอลาง ท้ายบิดนะฮะกำคอท้ายบิด อีกตัวหนึ่งนะครับลายจับก็จะประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็เข้าขวานะฮะ ก็บิดประมาณนี้ครับผมเอาแค่พองามนะ <laughs> ฮะมีโกงไก นะครับลายกระโจมมือเรียบๆแต่ดูมีเสน่ห์นะฮะดูไม่เบื่อครับผม นี่เลยนะครับปิดท้ายด้วยอลูมิเนียม2มิลนะครับ กันรอยกันกระแทกนะฮะ นี่ดูลายไม้ประดู่ที่มาปิดตรงด้ามจับตรงนี้ให้นะฮะ ลายขึ้นสวยมากเลยนะครับผม ปึ๊บ นะเดี๋ยวเราจะมา test ยิง แชมป์ ยิงขวดนะฮะ <laughs> test ระบบกันเฉยๆนะฮะแม่นไม่แม่นก็แล้วแต่คนยิงนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้ตากล้องช่วยถือกล้องก่อนนะครับผม นี่ฮะ มินิ คอมโบนะฮะ combo set เลยตัวนี้นะครับผมนะฮะก็140ก็ประมาณนี้ฮะ ช่างก็ประมาณ180นะ 180ยังไม่ได้หักนะฮะ โอเคครับผมเรามายิง ขออนุญาตขึ้นยางนะฮะ ตัวนี้ ชัก65 66นี่ตัดยาง21เซนก็พอได้เหมือนกันนะครับผม หมายยิงพวกปลานิลพวกอะไรสบายๆเลยนะฮะ ตากล้องก็มาด้านหลังแล้วครับ ดูสเต็ปงานนะครับผม ตัวนี้เป็นไกเซฟนกนะครับ เป็นไกเซฟนกนะฮะ พร้อมยิงแล้วนะฮะ ก่อนจะยิงต้องเช็คระบบ สาย PE ให้ดีนะฮะอย่าให้ไปพันอะไรนะครับอันตรายนะครับ โอ้โหนกตกใจเลยนะฮะ ระยะ5เมตร10เมตรไม่น่าพลาดนะครับผม ก็ไปดู นะฮะ เห็นเป้าไหมครับ เรียบร้อยนะฮะก็โอเคครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับผมอยากได้แบบไหนก็ ลองโทรมาคุยกับช่างได้นะครับ ที่ 0611977175 นะครับ เบอร์นี้ก็เป็น ID Line ด้วยนะฮะลองทักเข้ามาคุยกันได้ ใน Facebook ก็ช่างแป๊ะ สามพรานนะฮะ หรือช่างแป๊ะแสงจันทร์นะครับลองเข้าไปหาดูในเพจนะฮะผม ชื่นชอบแบบไหนก็ ลองมาคุยกันได้ครับผมขอบคุณมาก
บ่แม่นมันลืมบ่ได้แค่ตั้งใจบ่ลืม ที่เห็นว่าน้ำตาซึมละเอ้ยแค่ฝุ่นเข้าตา สมองยังจดยังจำถ้อยคำสัญญา ถึงว่าฉากสุดท้าย สองเฮาคือเลิกรา วันเดือนเลื่อนไปเป็นปี ใจดวงนี้ก็ยังจดจำ ยังคิดถึงทุกการกระทำเที่ยวต่อ